การโคจรมาพบกันระหว่าง แพทริเซีย ทายาทเจ้าของโรงแรมดัง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่เรื่องความรักนั้น เธอกลับไม่ประสบความสำเร็จเลย ลินลดา เด็กสาวผู้มีความสดใสร่าเริง และเธอก็มีความใฝ่ฝัน อยากทำอาหารให้เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน และอีกหนึ่งความฝันของเธอก็คือ การได้เป็นเชฟชื่อดัง แต่การมาพบกันครั้งแรกของทั้งสองสาว จะประทับใจกันได้หรือเปล่านั้น หรือใครจะตกหลุมรักอีกฝ่าย เรามาเป็นกำลังใจให้แพทริเซียและลินลดากันนะคะ